เท่าไหร่ พอเท่าว่าทีหลัง
เออ
มึงทำดีมาก
เออเออเออ
กูรอวันนี้มานานแล้ว
แม่นบ่
พ่อเท่าว่า
แม่นบ่พ่อ
เออไปที่ทับจะไปเสือมันเรื่องที่ทับ
อย่ามาบอกเลี้ยงไม่ถอกไม่เผาเลี้ยงผลงานเฮา
ผลงานเสียงอิสาน
เลี้ยงอีหลานก็คือกันเด้อพ่อ
ฮะ
เลี้ยงอีหลานก็เหมือนกัน
เด็กอีหลานยังอยู่บ่
เอ้ยฝากเลี้ยงอีหลานยังจังกันยังนี่เด้ยืนอยู่นี่
เอาคือว่าพ่อย่องตาย
พ่อยายย่องตายกับผมนี่ล่ะดูแลแทน
โอ้สมมุติเจ้าเป็นหัวหน้า
อุ้ยบ้านนอกหัวหน้าหมอลำเขาบ่เอิ้นหัวหน้าดอก
เขาเอิ้นหยัง
เขาเรียกว่าบอส
บอส บอสบอสโจ
บอสบอย
บอสบอยบอสแมน
ขันพ่อหลอด ขันพ่อหลอดย่างกับสิบอสหลอด
บอส ซ่อนก
เออ
ซ่อนก
แม่มื้อนี้ก็มีนัดกับแฟนคลับตัวพอ
แฟนคลับที่มาอยู่บ่
มา
ฝ้าวยางเถอะอีหาขวบมึงเอ้ย
ที่มือมันอยู่โซเชียล
เย่
ไปจังไหนจะคอยยางซาบัดนั้นเขาแห้งเปิดโตบอสแล้ว
แม่
เนี่ย เอาแต่บ้านไปบ้านดิ
เอา
มึงเป็นแม่มึงหยัง
ให้น้องหานบอก
ไอ้กูคือผ้ามาดีๆอยู่ มึงเป็นหยังมึงเป็นหยัง เอายางหนีกูละบาทเนี่ย
แม่เจ้าอะไร
มึงเป็นหยัง
จะบอกว่าอยากได้อยากได้
โอ๊ยมึงอยากได้
เอา
อีหยัง มึงเป็นอีหยังกันแท้
อยากได้
อันอยากได้ อยากได้อีหยัง
ตีมันคักแท้
อยากได้ยัง
มันบอกว่าฟังหาแล้ว
อยากได้ยังก็บอกสู้กันฟังตัวละ
มึงสิเอาหยังสิเอาค้อนกูเต้
อย่าตีลูกอย่าตีลูกอยากได้หยังอีหลา
ถามดีๆถามดีๆ
อีหลาอยากได้หยังโอ้เศร้าเศร้าเศร้า แม่มันหายจนมันกัน แม่มึงกันหรือมึงเดินฉี่
คนหลวงหลายจังไหนจะเข้ามาขายหน้าขายตาแม่
ก็บอกว่าอยากได้เนาะอีหลาอยากได้หยัง
จะได้น้องไดมอนด์
โอ้ เข้าใจแล้วเป็น FC น้องไดมอนด์
อยากได้ไดมอนด์เป็นแฟน
อีหลาตอนนี้ว่าท่านไม่มีดอกน้องไดมอนด์ว่าท่านหอดเวลา
เขาบอกว่าเปิดตูบอสมึงสิมาอยากได้ไดมอนด์หยัง
นี่เอาไอ้ไดโมนี่ก่อน
มันว่ากูเถาเมื่อบันเมื่อขาพ่อมึงถิ่มเด้อ เดี๋ยวกูถามกันเนี่ย
ไม่ยัง
คนจะในพื้นคือกระป๋อมลอกคราบ
เจ้าก็ไปหาตีตะลูกตะเต้า
มึงพันบอกสอนองหานมาบอก
กูกันเรื่องเดียวเห็น
มังไหม
อีหลา มันคือตะบักปล่อยไฟตาจะจอยแท้ อันผู้สาวครับคือเป็นต่างหากแต่เพิ่มอันบ้านดูเสร็จแล้วครับขอบอกน้ำแน่ด้วยครับอายุเธอได้แล้วครับมีแฟนเราไปแล้วครับขอจีบได้บ่ครับขอนั่งไกลๆเด้อครั บ โอ้ย อยากมมลึก
โอ๊ย
โอ้
ไปจับหำลูกข่อยจังซั่นหามันใส่ลงหำเฮ็ดจังไดหั่นน่ะ
มมจังไหนมันมมบอกพี่พวนที่หัน
ให้พอขอชอบประคอกังจะไปใกล้ตี
ของเจ้าบ่มีที
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หยัง
มันจะบ้านไหนก่อน
เนี่ยมาแต่บ้านแดงนี่ล่ะ
มันจะบ้านแดงนี่ละเอาคนบ้านแดงที่ก็มีที
คนบ้านแดงข่อยงามเบิดทุกคนตัว อ่ะขอเสียงพี่น้องไทยบ้านแดงได้แล้ว นั่นเห็นบ่พวกห้องจังสันนาคือข่อยเบิด
บัง
นะคือกันเบิดหรือเปล่า
โอ้ยขนาดคือเจ้าเนาะ
เป็นหยัง
ที่ขอเว้นที่บ่ขอกินข้าวห่วมผ้า
มันเป็นหยัง
ปากเนี่ยก็เป็นสัตว์ปาก
เอาปากเขากับปากจังสีแต่เดี๋ยวปากงามปากกระจับ
ปากกระจับ
จ้าปากกระจับนกเขา
อันน่ายังถามเพื่อนเนี่ยอัน
ไม่ยังก็ว่า
อันนี้แหละอีลูกสาวมันแอวมากค่ะอยากเบิ่งพระเอกสันเด้
อยากเห็นพระเอก
อยากเห็นพระเอก
เอออันพระเอกวงอื่นก็เคยเห็นแล้วว่าท่านเด็กเคยเห็นแต่วงนี่ล่ะ
พระเอกเสียงอีสานไม่ค่อยเห็น
จ้า
เดี๋ยวเรียกยีราฟกำลังรับสมัครตัวพระเอกนางเอก
โอ้เรื่องอีร่างกันยังยังยุติเม
ยังตัวล่ะจ้า
โอ้โอ้พอ
เอาตั้งมือกูสิเป็นดอก
อ๋อหาลังมือกระแตงเป็นแม่ยี่หาลังมือกระแตงเป็นผู้ชายฉลาดสับสนทางเพศ
เอาอันนี้มันบ่ต้องห่วง
โอ้ยมันคือพองเด้อมองนี่ มองเด้อ
เฮาคู่กันไป ตลอดชีวิต